สามคำเท่านั้น มหาเสน่ห์ มหาเมตตา คาถาเป็นที่รักของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย มหาเสน่ห์ มหาเมตตา คาถาหลวงปู่หงษ์เป็นที่รักของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย คาถาเป็นที่รักของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย สามคำสั้นๆที่จะทำให้คนรักเทวดารักใครเห็นก็เมตตาศิษยาสานุศิษย์ทั่วทุกสารทิศหลั่งไหลมากราบไหว้เคารพสักการะสรีระสังขารของหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโย พระเกจิอาจารย์ดังจังหวัดสุรินทร์เมืองช้างแดนอีสานอย่างต่อเนื่องเนืองแน่นด้วยร่างกายสรีระสังขารที่ไม่เปื่อยไม่เน่าของหลวงปู่บรรจุอยู่ในโลงแก้วจนถึงทุกวันนี้ ณ ปราสาทเพชรพิพิธภัณฑ์หลวงปู่หงษ์พรหมปัญโย อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ หลวงปู่หงษ์พรหมปัญโย หรือพระครูปราสาทพรหมคุณท่านได้ละสังขารเมื่อวันที่ ห้า มีนาคม พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในพรรษาที่ เจ็ดสิบเจ็ด สิริรวมอายุ เก้าสิบเจ็ด ปี หลวงปู่หงษ์พรหมปัญโย ท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดังที่มีชื่อเสียงทางด้านเมตตาสูง คุณธรรมสูง รวมทั้งด้านอิทธิฤทธิ์ ด้านปาฏิหาริย์ และท่านเป็นพระที่มีวิชาอาคมขลังแก่กล้า ท่านสร้างพระเครื่องวัตถุมงคลมากมายหลากหลายรุ่น ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเรื่องราวของท่านยังถูกกล่าวขานจากรุ่นสู่รุ่นมาโดยตลอด โดยเฉพาะเรื่องของพุทธคุณ เมตตามหานิยม กำบังภัย แคล้วคลาดจากอาวุธต่างๆ หรือแม้กระทั่งการแก้คุณไสย หลวงปู่หงษ์ท่านเป็นพระเถระที่มีอายุพรรษาสูงที่สุดรูปหนึ่งของแดนอีสานใต้บวชตั้งแต่อายุ ยี่สิบ ปี ไม่เคยสึกเลย ตั้งแต่เมื่ออายุ สิบแปด ปี มารดาของท่านขอร้องให้ท่านบวชเณรเป็นเวลาเจ็ดวัน แต่เมื่อครบเจ็ดวันแล้ว ท่านกลับรู้สึกเลื่อมใสในร่มกาสาวพักในพระพุทธศาสนา จึงไม่ได้สึกนับตั้งแต่นั้นตลอดมา ได้อุสมบทเป็นพระภิกษุสงฆ์เมื่ออายุครบเกณฑ์ ยี่สิบ ปี ได้รับฉายานามว่าพรหมปัญโย แปลว่าผู้มีปัญญาดุจพรหมต่อมาเมื่อบวชอุสมบทครบสามพรรษา หลวงปู่หงษ์จึงได้ออกจาริกถือธุดงควัตรตามแบบฉบับแห่งพระบรมครู พักอาศัยอยู่ตามโคนไม้ หาที่สงบสัปปายะเจริญภาวนาที่ป่าช้า ตั้งแต่เช้าจนถึงค่ำ นุ่งห่มใช้ผ้าเพียงสามผืน ฉันภัตตาหารเพียงวันละมื้อเดียว ต่อมาก็ได้ขอศึกษาแสวงหาความรู้สรรพศาสตร์ มนตรา จากครูบาอาจารย์ จังหวัดศรีสะเกษจนเป็นที่พอใจ จึงขออนุญาตลากลับเพื่อเดินทางจาริกธุดงค์ข้ามประเทศเข้าเขตไปยังกรุงพนมเปญประเทศกัมพูชา หลวงปู่หงษ์ท่านจึงได้พบกับครูบาอาจารย์เพื่อศึกษาสรรพวิชาทั้งวิชาเมตตามหานิยมคาถาเมตตามหาเสน่ห์กำบังภัยทั้งคุ้มครองแคล้วคลาดกันจากอาวุธปืนหอกดาบเคี้ยวงาช้างเสือวิชาหงสีผึ้งและวิชาการป้องกันคุณไสยทำน้ำมนต์เพื่อใช้รดอาบน้ำมนต์แก้สิ่งไม่ดีและต่อมาท่านก็เดินทางกลับมาจำวัดเป็นเจ้าอาวาสอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์ หลวงปู่หงษ์ท่านเป็นเจ้าอาวาสสร้างคุณูปการให้ประโยชน์กับสังคมไว้มากมายโดยเฉพาะด้านสังคมสงเคราะห์ท่านบริจาคทรัพย์สร้างสถานีอนามัยและสถานเลี้ยงเด็กรวมทั้งมอบเงินปัจจัยช่วยเหลือโรงเรียนปรับปรุงสถานีตำรวจและจัดตั้งมูลนิธิหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโยท่านบริจาคเพื่อช่วยขุดแหล่งน้ำบ่อน้ำและฝายกั้นน้ำด้านอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหลวงปู่หงษ์ท่านก็ได้บริจาคเงินเพื่ออนุรักษ์ป่าปลูกป่าเสริมสร้างป่าชุมชนนอกจากนี้ยังช่วยบริจาคเงินเพื่อซื้อและไถ่ชีวิตสัตว์โคกระบือจำนวนมากมายอีกด้วยท่านได้รับรางวัลชนะเลิศวัดพัฒนาตัวอย่างได้รับโล่รางวัลชนะเลิศด้านสิ่งแวดล้อมดีเด่นจากผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ได้รับรางวัลชนะเลิศด้านบำเพ็ญตนเป็นประโยชน์แก่พระพุทธศาสนาและท่านก็ยังได้รับรางวัลแห่งคุณงามความดีทำคุณประโยชน์ให้กับสาธารณกุศลต่างๆมากมายอีกด้วยและนอกจากนี้หลวงปู่หงษ์พรหมปัญโยท่านก็ยังเป็นพระเกจิที่มีชื่อเสียงทางด้านเมตตาสูงด้านอิทธิฤทธิ์ด้านปาฏิหาริย์จึงทำให้มีลูกศิษย์ทั่วทุกสารทิศหลั่งไหลมากราบไหว้ทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศเป็นจำนวนมากพระคาถาของท่านหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโยคือท่องคำว่านะเมติโดยสามคำนี้เป็นคาถาแทนความเมตตาสวดท่องคำว่านะเมตินั้นถือเป็นคาถาหลักของหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโยเลยก็ว่าได้ เนื่องจากหลวงปู่ท่านเคยบอกว่าเราภาวนาณเมตินี้หนาสะเทือนขึ้นไปถึงพรหมโลกหมายถึงว่าหากเราภาวนาว่าณเมติแล้วจะสามารถสื่อไปไกลสุดแดนจนถึงครูบาอาจารย์ผู้สถิตอยู่บนชั้นพรหมโลกหลวงปู่ท่านเล่าอีกว่าพระแม่ธรณีนั้นเป็นเทพนารีที่ผูกพันกับหลวงปู่มาตั้งแต่สมัยเด็กๆหลวงปู่เจอผู้หญิงร่างกายกำยำผิวคล้ำมาดักไล่จับท่านที่ยังเด็กที่หน้าป่าช้าพอจับได้ก็จะให้ดื่มนมจากอกและนับตั้งแต่นั้นมาท่านหลวงปู่ก็ได้วิชาจากพระแม่ธรณีอยู่เสมอๆไม่ว่าจะเป็นวิชาตะกรุดพระแม่ธรณีตะกรุดกันโรคต่างๆเป็นต้นความหมายของณเมตินี้หลวงปู่ท่านบอกว่าณเมติแปลว่ายอดน้ำนมของแม่พระธรณีก็คืออาหารพืชพันธุ์ข้าวน้ำต่างๆที่เลี้ยงดูทุกสรรพชีวิตอย่างไม่ลำเอียงใครปลูกหว่านเก็บเกี่ยวเอาไปกินไม่ว่าคนหรือสัตว์ไม่ว่าคนรวยหรือคนจนหรือมหาโจรคนต่ำทรามแม่พระธรณีท่านก็ให้การเลี้ยงดูเท่าๆกันแล้วแต่ใครจะเก็บเกี่ยวใช้สอยได้มากเท่าใด ให้เรานั้นมีใจเหมือนแม่ธรณีที่ไม่เลือกว่าแม้จะเป็นใครเป็นคนดีเป็นคนเลวเป็นพระราชาเป็นโจรก็มีสิทธิ์อาศัยอยู่บนพื้นธรณีนี้เช่นเดียวกันณเมติยอดน้ำนมแม่พระธรณีจึงเปรียบเสมือนครูบาอาจารย์ด้วยใจที่เปรียบด้วยความเมตตาหนักแน่นเยือกเย็นดังคุณของแม่พระธรณี ณเมติเป็นคาถาแทนความเมตตาอันไม่มีประมาณของมารดาที่มีต่อบุตรและต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายในโลก เมื่อเราภาวนาเยอะๆก็จะเป็นเมตตามหานิยมเมตตามหาเสน่ห์เป็นที่รักของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายบุคคลที่สวดบทนี้แล้วพึงทำใจให้ใสสะอาดไม่ขุ่นมัวมีแต่ความเมตตากรุณาต่อกันและกันดุจดังพระแม่ธรณีทรงเมตตาต่อสรรพสัตว์ทั้งปวง เมื่อเรานั้นภาวนาจนใจใสสะอาดดุจแก้วแล้วท่านก็จะเป็นบุคคลที่เทพพรหมรักษาเทวดาคุ้มครองซื้อง่ายขายคล่องซื้อง่ายขายคล่องทำมาหากินเจริญรุ่งเรืองชีวิตมีความสุขสมหวังเป็นที่รักใครเห็นก็เมตตา หลวงปู่ท่านเรียกว่าคาถาหงแก้วสารพัดนึก นอนแล้วปัญญาปลอดโปร่งและโปร่งใส นอนหลับได้เงินหมื่น นอนตื่นได้เงินล้าน ตามที่เราปรารถนา พระคาถาว่าดังนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะเมติ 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 ขอนอบน้อม ก้มกราบระลึกถึงพระคุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ กราบ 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 สาธุ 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 ส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆคนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะ เพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดี แข็งแรง ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้น สุขกายสุขใจตลอดไปค่ะ